ครับ
โอเค อยู่ที่นี่ค่ะบ่ได้แม่นว่าอยู่ไสเด้อนี่อยู่ที่ครัวฟ้าใสโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่บ้านขั้นทะเกียนค่ะตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมก็อยู่เป็นวิวสวยหลักล้านค่ะวิวติดน้ำโขงกินเขาวปกติก็จะกินต้มปลาลาปลาแต่ว่าเมื่อ ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะนักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ หลายๆ คนก็มาอาจบ่ถือปากอาหารบ้านเฮาพวกฝรั่งก็มีพร้อมค่ะ คือพิซซ่านั่นเองค่ะแป้งมาหรือยัง
ครับผม
แป้ง
ยัง
มา
เขาบอกกันขนาดนี้แป้งก็ยังบ่มาค่ะ ตอนนี้เข้ารอบแป้งค่ะ แป้งมาหรือยังอ๋อยังค่ะ
อ่ะนี่แป้งตรงนี้ค่ะ
เอาแป้งอยู่ตรงนี้ค่
ครับผม
ก็คือ
ะ เอาเลยค่ะ
จะใช้แป้งประมาณเดี๋ยวหนูทำอันนี้ให้เนาะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าสีกำลังสวงกำลังอย่างนี้เฮ็ดให้มันคือซื่อๆค่ะเพราะว่ากำลังเรียนรู้คือกัน <laughs> ชิมซอยกันค่ะ
จะ เอาเป็น
เอาเป็น
ถาดใหญ่ใช่ไหมคะ
เอาง่ายแล้ววะนะหัดใหญ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะ
นี่นะคะพี่น้องคะพี่น้องก็
มันก็ ทีมงาน
ขอเรียนเชิญนะคะมาที่ครัวฟ้าใสโฮมสเตย์
นะครับ
ครับ
มาซอยซิมพิซซ่ามาซอยเฮาต้องมาออกแบบซอยกันค่ะ เพื่อให้สินค้าบ้านเฮาเพื่อให้อาหารบ้านเฮานี่ มันถูกปากระดับชาติ
โอ้
ถ้าพวกเฮาบ่ซอยกันก็คงบ่มีผู้ใดซอยเฮาเนาะค่ะมื้อนี้การก็ถือโอกาสมาซอยซิมเหมือนกันค่ะจังไดคะนี่ปะคะ
อันนี้ จะนวดค่ะ อันนี้จะ นี่ขอแล้วก็โรยแป้ง
เอาเลยเอาเลยเพราะว่ามือไม่ได้ล้างค่ะ
นิดนึง อ่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นวดได้เลยค่ะอันนี้ใช้อันนี้นวด
อันนี้เหรอคะ
ลองไหมคะลอง
เอาเลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
กดตรงกลาง
กดตรงกลาง
ค่ะ
แล้วตรงปลายเหรอคะ
นวดออกไปปลายปลายปลายค่ะ
เฉยๆเหรอ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวหนูลองนวดให้ดูก่อนโอเคนะเนาะ
เอาเนี่ยเนาะเอาไปบกลมบยังไงตัว
เออครับผม
ได้ค่ะได้ ประมาณนี้ค่ะ
ขนาดนี้คือถาดใหญ่บ่ครับ
ค่ะพิซซ่าหิมโขงก็คือพิซซ่าครัวฟ้าใส
คุณ หน้าคุณ
อยู่ที่บ้านคำทะเกียนนะคะ ยาวาม่าน้ำโขงเนี่ยกินแต่ต้มปลาละปลาเด้อค่ะนี่พิซซ่าก็มีนะคะ เอาล่ะอ่ะวางตรงนี้ได้เลย
ก็
อ้าว
ตัวนั้นมาถ่ายด้วยหน่อยแคบ
เรียบสไลด์ได้เนาะ
โอเค
จออีเนียบ่
นี่เตาอบนะคะ สามอัน
ค่ะ
แล้วทีนี้เราใช้อะไรถูคะ
อ่า
มือเหรอคะ
บ่แม่นค่ะ ช้อนเลยค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
มือมาซาน
มีอยู่
แต่เข้ามาจะสิเนาะ
เอาโอ้ย
แล้วก็นักข่าวโอกาสสัมผัสเนาะ
ค่ะว่าพ่อใส่อีกได้ด้วยค่ะมันถาดใหญ่ไป
อีกหนึ่ง
เอาแบบ เยิ้มๆก็ได้อะไรซอสเยอะๆก็ได้ค่ะเอามา นะคะ
ว่าจะทำไมนักข่าวไม่กล้ากวนท่านสอน มือท่านใหม่นี้
<laughs> คุณก็อยู่ห่างๆนะ
ระวังนะ ใส่พริกด้วย
ใส่พริกด้วยแล้วก็ผัก แบบประมาณนี้ค่ะ
นี่
มาเลย
ครั้งที่แรกวะนี่
ครั้งแรกค่ะ ต้องเป็นคนชิมให้หน่อยนะคะ
พิซซ่าหน้า
พดสอนนะครับพดสอนนะ
นี่นี่อันนี้จะบอกว่าอร่อยเด็ดจริงเลย เอาขายให้หน่อยจ้า
ทำได้จริงๆนะครับแต่ก็ได้จริงๆนะครับแต่ก็กินได้จริงๆ ทำเองกินเอง
ผมกินก่อนรู้นี่แหละ
และสุดท้ายก็บอกว่าอร่อยเองนะครับใครอยากจะรู้ว่าอร่อยจริงไม่จริง
โอ้ย
ต้องมาพิสูจน์
สอแสบด้วยนะ
ข
นาด
ขนาดกินข้าวอิ่มนะครับเมื่อกี้
เออ
อร่อย
ลงตัว เฮ้ยมันลงตัว
ชิมสิชิมสิชิมสิเอาสิ
ได้ครับ
โอ้ย
เอาเลยค่ะ
ให้กินไม่ใช่ของ
จะเป็นยังไง
สร้างความลำบากให้ มีหอตะไคร่บาเหนียว
โอเค คำเดียวนะ
เนื้อปลานุ่มๆครับ
หนึ่งสองสาม
แผ่น พิซซ่า ปลา
นี่แหละคือครัวฟ้าใส นี่เจ้าของร้านโซ่ตัวนะคะ
ครับ
หนุ่มฮอตสุดหล่อ
รอ
ที่สุดแล้วค่ะของตำบลของอันบางขั้นทักเรียน
รออยู่ครับแต่ว่าโบฮอตด้วยครับผมรออยู่ซื่อครับผม
บ่ฮอตบ่คะ
โบครับ
ฮอตอยู่เลยค่ะ
แต่หมุดเข้าไปในเตามือได้ฮอตมือนั้นครับ
พี่น้องคะมาเด้อค่ะ มาเที่ยวหิมโขง มากินลาบปลาต้มปลากำลังใจค่ะ มาซอยซิม มาซอยคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะแล้วก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเที่ยวมาชม สถานที่ทางมาเนี่ยค่ะกับบอยากเด้อค่ะ ถนนหนทาง จวดเป็นจวดขอบอกค่ะ
ขอบคุณครับ
บอแมนว่ามาโขงเจียมสิได้กินแต่ปลาเด้อค่ะ พิซซ่าก็มีพิซซ่าก็มี เดี๋ยวสิซิมเมืองว่าพิซซ่าอยู่นี่สิแซ่บคือพิซซ่าอยู่ทางพูนบอเด้อค่ะ
เบื้องหลังจริงๆครับผมเบื้องหลัง อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังการทำน้ำ <laughs> ถ่ายข้างหลังจริง
เราต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ๆเราขอบคุณครับ โอ้
อ้าวน้ำแข็งก็ยังอยู่ในสอบอยู่
ดีครับดีครับ เดี๋ยวตัวนี้บงงามบงงามเอาตัวนี้งามกว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวได้เกาะไปก่อนครับเกาะก่อน คือของแถวนะครับ แม่ค้าเก่าหรือเปล่า <laughs> ผมมาของกูผมมีด้วยดิ
เราต้องแบบ จวด มาใครจะเอาน้ำเชิญ
ครับ
อ้าวเชิญรับไปเลย
ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ครับ นี่นะคะลูกค้า
โอเค
ใจเย็นๆค่ะ
อันนี้คือที่ตักน้ำแข็งผมหาไม่เจอนะครับ ท่านสสแบบไหวพริบปฏิภาณดีมากครับผม เอา <laughs> ไม่เอามือหยุบใส่ก็บุญแล้วครับ
เราต้องจดนะคะเดี๋ยวเราขายของไม่ทันกินคำหยาบ ไม่ได้ล้างมือเลยเกรงใจคนกินไหม
ครับผมกลายเป็นอบังเลยครับตอนนี้นะ
เอาเนี่ยค่ะคุณโย
ใคร
อย่างถ้าลอง เอากินเลยค่ะ
ที่เคยดูคลิปอินเดียนะครับก็ ประมาณนี้แหละครับผมอินเดีย
ขอโทษค่ะเอาน้ำแดง
<laughs> ไม่ต่างจากอบังเท่าไหร่หรอกครับผม
เฮ้ยต่างอยู่นิดนึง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 
อ๋อนิดนึงครับผมไม่ได้ใช้มือจับทันทีนะครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ครับผม แต่ยอมรับว่าคล่องแคล่วจริงๆครับสุดยอดเลยนะ
ผมออกคลิปผมห้องกันห้องเดียวนะ
เอาลงไปเลย
ครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับ
ตัวยังนี่มันหนักบอก
ผมขอเข้า ใช้งานเลย
แนวหนักเนาะ
เฮ้
ครับเป็นจินตนาการ
ไม่ต้องปิดฝาเลยเหรอครับโอ้
มันเปลืองนะคะมันเปลือง
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ
มันเปลืองค่ะ
โอ้โหไวมากครับแป๊บเดียวนะครับผม 3-4 แก้วนี่แบบ มองแทบไม่ทันนะครับ เป็นยังไงครับ
อร่อยมาก
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะพาท่านสสข้ามสะพานไทยลาว
ไปค่ะเราไปเที่ยวต่างประเทศ
โดยที่ไม่ต้องทำพาสปอร์ตไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับผม <laughs>
ข้ามกาลเวลามัน
ตอนนี้เขากำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยค่ะทุกคน
แมนครับ แมนครับ นี่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะทำบอร์ดพัด
<laughs>
ไปค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้ว้าว
ไปเลยครับ
อันนี้ถึงลาวแล้วเหรอ
อันบอครับมันเป็นมุกตลกซื่อๆครับ <laughs> ว่า
นึกว่าถึงลาวแล้วเร็วมากเลยค่ะ
บอครับเฮ็ดลูกซ้อนแบบสีไปทั้งลาวซื่อนะครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
ตอนนี้เราได้ข้ามมาอยู่อีกเบื้องหนึ่งแล้วเด้อค่ะว่าคันนี้อยู่เบื้องเนินตอนนี้อยู่เบื้องนี้ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟ้าใสโฮมสเตย์บรรยากาศริมแม่น้ำโขง
ครับผม ค่ะ โฮมสเตย์ ครับ
วิวหลักล้านค่ะแต่ว่าราคาหลักร้อยค่ะเพียงแค่หลังละคืนละ200
ใช่
บาท
300ครับผมโอ้ <laughs> ครับผม
300 บาทค่ะ300 บาทค่ะถ้า 200 บาทอาจจะไฟดับแต่ว่า300 บาทจะไฟเรียบร้อยนะคะ
ครับ แมนครับ แมนครับผม
กะยินดีบริการพ่อแม่พี่น้องค่ะล่อนักท่องเที่ยวมานี่คือ
ครับ ครับ จุดชมวิวครับผม
วิวหลักล้าน
จะเป็นลานกางเต็นท์ครับช่วงหน้าหนาวน้องๆชอบมากางเต็นท์กัน
อันนี้คือลานกางเต็นท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือลานกางเต็นท์สามารถกางได้หนึ่งหลัง
ใช่ครับข้างบนนี่ก็นอนได้หมดครับผม
นี่ก็หนึ่งหลังหนึ่งหลัง ตอนนี้จะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นค่ะ
แมนครับ
น้ำก็จะสูง แต่ว่าถ้าเกิดมาในช่วงบ่แม่นหน้าฝนค่ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็สิเห็นโขดเห็นผาเห็นโขดหิน
ครับ แมนครับมองนี้ก็สิมีดอนทรายครับ
นะคะ มีดอน
ครับ
มีดอนตรงนี้นะคะ ช่วงนี้น้ำหลาย
แมนครับ
แต่ว่าให้พี่น้องมาเที่ยวค่ะ มาหนาใดก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มาเจอกันเด้อค่ะ
แมนครับ
ฟ้าใสโฮมสเตย์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ชารีวิวเลย
<laughs> กินฟรีไปน้ำเปล่าจะแก้วนึงนะครับเนาะ <laughs> บอกเลยครับ
จ้า
เดินหรือวิ่ง
เดิน
จะได้ครับ อันนี้คือท้าย
ฝีไม่หนีดีกว่า
ฮะ
ลงมา
ท้ายผมบ่ครับ
โอเค
ผมก็ action แบบท่าโบราณเนาะครับเนาะ <laughs> ท่ายุค90
บ่งบอกอายุ
อย่าถือสาผมนะครับ
บ่งบอกอายุ นี่อันนี้คือ
นี่ก็300เหมือนกันครับผม หลังนี้เป็นหลังแรกนะครับคลาสสิกมากเลย
คลาสสิกมากอันนี้คือแบบ
ครับผม
original
ใช่ครับผม ผมก็ไปรื้อมานะครับรื้อเล้าไก่รื้ออะไรของพ่อมานะครับ ประตูนี่ก็ฝาเล้านะครับ ผมก็ไปรื้อมานะครับ
ตอนนี้ค่ะ มาแนะนำสถานที่อีกสถานที่หนึ่งค่ะ ให้พี่น้อง โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวพูดไทยดีกว่า
เออ
ก็คือว่าขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะ วิวหลักล้านค่ะ แต่ว่าราคาหลักร้อยนี่คือโฮมสเตย์ฟ้าใสโฮมสเตย์นะคะ นี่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 คืนละ 300 บาทนะคะ ขอเชิญใครอยากสัมผัสธรรมชาตินะคะ มาได้เลยปักหมุดมาที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ค่ะ บ้านคันท่าเกวียนอำเภอโขงเจียมค่ะ เป็นบ้านโฮมสเตย์ค่ะ ยินดีต้อนรับเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หลายหลังค่ะ มาเลยนะคะ มาเลยนะคะ
หลังใหญ่นี่600นะครับ
หลังใหญ่600
ครับผมมี
หลังเล็ก300
ครับมี3ที่นอนนะครับเหมาะสำหรับกลุ่มใหญ่ที่มาแคมปิ้งครอบครัวอย่างเงี้ยครับผม
เดี๋ยวค่ะ เอาใหม่อันนี้ไม่ต้องแปะนี่ค่ะ นี่คือโฮมสเตย์นะคะ ฟ้าใสโฮมสเตย์ขอเรียนเชิญพี่น้องที่โอ๊ตบอกให้บอก
บ่คือบ่คือ
ชิวๆเงียบๆนะคะโขงเจียมยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ให้บ่ค่อยสะดวก
ครับผมเป็นยังครับ
แต่ว่าบอกเล่าแล้วเถอะ
ภาษา
พูดไทยเถอะเดี๋ยวไปรีวิวช่วยไปแล้วค่ะไปถึงเครื่องบินพี่ออสจะไปเลยยังหนูไปเลยนะสวัสดีพี่หลังสวัสดีค่ะ
เจอกันครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปกรุงเทพเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ